นี่คือ guitar หลักพันนะฮะ ระดับ high-end เลยนะ สีเนียนกริบเลยนะครับ เสียงจะพุ่งขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามาฟังดูครับ โหทุกคนเสียงพุ่งมากครับ และนี่ก็คือ guitar รุ่น Kazuki X Most ครับ JF41C ครับผม ตัวนี้สเปคไม้เนี่ยจะเป็นไม้เมเปิลหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ top ไม้ข้าง ไม้หลังนะครับ จะเป็นไม้เมเปิลหมดเลย แล้วก็ลาย frame เมเปิลนี่สวยมากครับผม สีตัวนี้จะเป็น Ocean Blue นะ ดูสีเป็นน้ำทะเลนะครับ แล้วก็ไล่สี shade layer มา ตรงนี้จะออกเป็นครีมๆนะ ทั้งตัวเลยนะนี่ทุกด้านเลยนะครับผมแล้วก็ลาย frame เมเปิลเนี่ยผมดูแล้วคือด้านข้างด้านหลังด้านหน้า frame สวยมากทุกคนดูดิ เห็นไหม frame ตัดมาสวยมากมันเป็นแบบ layer สวยดีนะครับแล้วก็สเปคคอนะครับ คอเนี่ยจะเป็นไม้ 5 ชิ้นนะ เป็นมาฮอกกานีแล้วก็แซมด้วยไม้ rosewood นะครับ fingerboard จะเป็น rosewood นะครับแล้วที่สำคัญจุดเด่นครับนี่มังกรนะครับมังกร ซึ่งตรงที่ทำมังกรตรงนี้จะเป็น pearloid นะสวยมากครับ ตรงนี้มีพระอาทิตย์ด้วย fret แรกนะครับนี่พระอาทิตย์ แล้วผมดู detail งานแล้วคือเขาสลักมาอย่างดีมากเลยนะมังกรตัวนี้นะครับ มีหนวดมีอะไรแบบองค์ประกอบครบเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีพระอาทิตย์ช่วง fret ท้ายๆตรงนี้นะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์ด้วย fret สุดท้ายเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของ Kazuki แล้วก็ตัว M เนี่ยคือสัญลักษณ์ของคำว่า Most นะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็น Kazuki X Most ครับมาดูหัว guitar ครับหัว guitar นี่มังกรอีกตัวหนึ่งเห็นไหมเท่มากนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ KM นี่ตรงนี้โลโก้นะครับด้านหลังครับลูกบิดจะเป็นสีทองเลยพรีเมียมมากครับสวยมากเป็นโกมาเลยนะครับแล้วก็ saddle กับตัว nut เนี่ยจะเป็นกระดูกนะฮะ ส่วน bridge นี้จะเป็น rosewood ครับแล้วก็หมุดพิณนะฮะจะเป็นพลาสติกครับมี abalone เดินรอบตรงนี้ครับรอบ sound hole ตรงนี้นะ abalone แท้เลยเดินสวยมากนะครับแล้วก็มี purfling binding สีครีมตัดกันนะฮะส่วนงาน fret นะครับจะเป็นการเก็บ fret แบบ โค้งมนนะครับบนล่างเลยเก็บ fret แบบเนียนกริบเลยนะครับผม ดูด้านข้างครับถ้าเรามองมังกรแล้วงงเนี่ยดู dot ตรงนี้ได้นะเป็นจุดๆสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับมี cutaway ด้วย solo ลึกๆได้นะครับเดี๋ยวลอง strum คอร์ดลองเสียงกันดู เนื่องด้วยมันมีความฟุ้งฟิ้งของเนื้อเสียงอ่ะเวลาที่เรากรีดอ่ะ มันมีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะเพราะว่ามันเป็นไม้เมเปิลหมดเลยด้วยนะครับมันได้โทนนี้เลยใสๆแบบกิ้งกิ้งมาเลย modern มาเลยอ่ะ เสียงดีครับ เดี๋ยวลองเป็นนิ้วบ้างนะ Picking ดู sustain อะไรต่างๆดีเลยนะตัวนี้ แล้วก็การสัมผัสนะผมว่าสัมผัสดีมากนะครับ fret นี่คือไม่มีเกินนะครับมีการเก็บหัวอย่างดีเลยแล้วก็รูปแบบ shape คอก็เป็น C shape นะครับจับง่ายนะครับ อันนี้คือมาจากโรงงานนะผมว่าการ action ต่างๆเนี่ยมันเล่นง่าย เล่น solo อะไรพวกนี้ง่ายมากเลย ผมว่าเขาตั้งมาจากโรงงานได้ดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นโน้ตดูนะ โหนี่โน้ตเดียวใสมากเลย เฟสสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นพวกจังหวะเร็วๆบ้างนะ ครับตัวนี้เป็น guitar อีกรุ่นหนึ่งที่เล่นสนุกสีสวยนะครับแล้วก็สเปคจัดเต็มแล้วก็จุดเด่นก็คือผมว่าลายมังกรเนี้ยน่าจะดึงดูดผู้คนได้เยอะมากนะผมเห็นแล้วผมยังชอบเลยนะครับส่วนตัวผมดูดราก้อนบอลด้วยไงเหมือนเทพเจ้ามังกรนะมีหลายตัวด้วยนะเดี๋ยวผมนับดูก่อนนะครับหัว1นะฮะแล้วก็ตรงนี้1 2 3 3ตัวเอา4ตัว1 2 3 4ตรง fingerboard เนี่ย4ตัวหัวอีก1ตัวเป็น5ตัว โหเท่เลยนะครับพระอาทิตย์2ดวง2จุดตรงนี้นะแล้วก็รุ่นนี้นะครับจะมี2สีให้เลือกนะครับตัวนี้จะเป็น Ocean Blue ใครชอบสไตล์แบบน้ำทะเลแล้วก็ออกสีครีมแบบไล่เฉดสีมานะครับก็แนะนำตัวนี้นะ นี่ น้ำทะเลแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสี Natural นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะตัวนี้จะเป็น Natural นะครับสิ่งที่แตกต่างกันนะครับนอกจากสีตรง body ไม้ body แล้วนะก็จะมีตรงมังกรนะครับเห็นไหมทุกคนมันจะเปลี่ยนสีกันนะอย่างอันเนี้ยมันจะออกเป็นสีน้ำทะเลด้วยนะครับคือเป็นสีฟ้าฟ้าอ่อนๆนะแต่ว่ามังกรตัวนี้จะเป็นสี abalone เดินมาเลยเห็นไหม ใครที่ชอบแบบว่า natural หน่อยนะคือโชว์ไม้เมเปิลลาย frame เนี่ยหมดเลยเห็นไหมเพราะว่าถ้าเป็น natural เนี่ยมันจะเห็นแบบ frame เมเปิลแบบทั้งตัวเลยนี่หน้าข้างหลังโหหลังนี้แบบ เนียนกริบเลยสวยมากนะครับ frame เมเปิลสวยมากจะมี2สีเนี่ยอ่ะผมว่ามันสวยทั้งคู่เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมอะผมชอบมังกรสีฟ้าถ้าเป็นผมอะผมเลือกสีนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครชอบสไตล์แบบนี่ natural ก็ตัวนี้เลยนะครับเสียงดีนะครับที่สำคัญคือแถม hard case ด้วยครับผมแล้วก็ราคาแค่ 7,900 บาทเท่านั้นฮะ ในสเปคระบุว่าเป็น Limited Edition ด้วยนะเพราะฉะนั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาลองเสียงได้ทาง Musicentrance ครับบ๊ายบายครับ